เมื่อย้อนกลับไปสักประมาณเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเห็นจะได้ น่าจะเป็น 10 กว่าปีแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆหลายคนก็คงจะเคลิบเคลิ้มหลงใหลกับภาพยนตร์ต่างชาติเรื่องหนึ่ง ซึ่งเขาใช้การถ่ายทำเทคโนโลยีขั้นสูงมากเลยนะคะ คุณนกก็เคยชมอยู่เหมือนกันแหละ แล้วก็ชื่นชอบเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน ครั้นพอมาเห็นเจ้านี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เห็นกันบ้างหรือเปล่า นี่ก็คือใยของเจ้า อาจจะเป็นเชื้อราบางชนิดนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้นานๆ เจ้าเชื้อราพวกนี้ก็จะห่อหุ้มลูกขนุนของเราหมดลูกเลยนะคะ ก็เลยทำให้คุณนกคิดถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งซึ่งเราเคยดูกันเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว ที่เขาไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็จะมีเยื่อบางๆ ปกคลุมเรืองแสงนะคะ คุณนกมองแล้วก็ตื่นตาตื่นใจ พอมาเห็นขนุนลูกนี้ ก็ไม่แปลกใจเลยนะคะ สิ่งที่เขาทำเขาสร้างนั้นไม่ได้เหนือจริง ไม่ได้เกินจินตนาการด้วยซ้ำไปนะคะ เขาก็อาจจะนำมาจากเรื่องจริงที่เขาเคยพบเคยเห็นมาแล้วก็ไป เขาเรียกว่าไปรวมกับบวกกับจินตนาการนะคะ ก็เลยได้ภาพสวยๆ ภาพยนตร์สวยๆ ดีๆ ให้เรามาได้ชมกัน ตื่นตาตื่นใจเลยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนั้น ก็คงจะเคยผ่านตาเพื่อนๆอยู่เหมือนกันแหละ มีภาค 2 อะไรก็ว่ากันไปนะคะ นี่ก็คือธรรมชาติในสวนนะคะ เรามองธรรมชาติแล้วเราก็นึกย้อนกลับมาดูตนนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ในแต่ละวันนี่ก็คงจะไม่เกินจริงหรอกนะคะ ก็จะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเหตุผลใดๆ หรือว่าในเรื่องของอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นได้นะคะ วันนี้ก็มาส่งพลังแรงใจกันในสวนกับธรรมชาติสอนตนกันอีกเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านคุณนกก็มีนี่แหละนะคะ มาแบ่งปันเพื่อนๆให้รับชมกันก็คือบรรยากาศในสวนในไร่ดอกไม้ผีเสื้อเสียงนกเสียงกาโน่นนี่นั่นกันแบบนี้แหละนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กลางสวนอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณนกมาเห็นภาพนี่แหละ ที่ถ่ายทอดแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันเมื่อตะกี้นี่แหละนะคะ ก็เลยไปนึกถึงภาพยนตร์นะคะ ที่คุณนกก็เคยประทับใจ สวยมากนะคะเพื่อนๆนี่ ถ้าเราไม่ตัดออกนะคะ ไม่ตัดขนุนลูกนี้ออกให้เขาสุก เจ้าเชื้อ เจ้านี่แหละนะคะ สีขาวๆนี่ก็จะห่อหุ้มปกคลุมลูกขนุนของเรา บางลูกกว่าคุณนกจะไปเห็นนี่ ห่อหุ้มจนมิดเลยนะคะเราถามว่าข้างในเขาเป็นแบบไหน ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเรามาเห็นเร็วเราปอกเปลือกเขาออกข้างในก็ดีเหมือนเดิม สภาพดีเหมือนเดิม แต่ถ้าเรามาเห็นช้าเกินไปนะคะ เนื้อในนี่ก็จะเสียหมดนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือความงดงามจากธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเคยเห็นนะคะ บางคนก็อาจจะไม่เคยเห็นนี่ก็คือความวิจิตรบรรจงนะคะ แล้วก็ความมหัศจรรย์ของเขา ถ้าเรามาช้ากว่านี้หน่อยนะคะ เจ้าตรงนี้ก็จะค่อยๆเคลือบคลานขึ้นไปจนท่วมลูกนั่นแหละ นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมส่งพลังแรงใจ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ